สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา การเตรียมข้อมูลในการใช้ซอฟต์แวร์ด้านวิเคราะห์โครงสร้างระบบสองมิตินะครับ หนึ่งนะครับ Node Number of Node นะครับ มันจะให้มามีทั้งหมด แปด อันนะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเป็น Coordinate Data นะครับ เราใส่พิกัดของแต่ละโหนดเลยนะครับ โดยพิกัดแรกจะมีพิกัดอยู่ที่ x สาม y ศูนย์ นะครับ ส่วนพิกัดที่สองนะครับ จะมีพิกัดอยู่ที่ x สาม y สาม นะครับ ส่วนพิกัดที่สามนะครับ จะมี x ที่สาม y หก ครับ ส่วนโหนดที่สี่นะครับ จะมีพิกัดอยู่ที่ x สาม y ก็เท่ากับเก้าครับ เราใส่แต่ละโหนดแล้วก็ใส่พิกัดเข้าไปนะครับ ก็จะมีทั้งหมดแปดโหนดนะครับ แล้วต่อจากนั้นนะครับ พอเราใส่ให้ coordinate data พิกัดให้มันครบนะครับ ของพิกัด x y ของแต่ละอันนะครับ สักครู่นะครับ ผมกำลังใส่พิกัดครับ ต่อไปนะครับ เรามาใส่ nodal distance นะครับ โดย nodal distance นะครับ เราจะดูว่าโหนดไหนนะครับ ว่าตรงโหนดไหนมีจุด support บ้างครับ ส่วนชิ้นส่วนอันนี้ครับ จะมีโหนดที่หนึ่ง แล้วก็โหนดที่หกนะครับ จะเป็นหินทั้งคู่เลยนะครับ เราก็ใส่เลยครับ โหนดที่หนึ่งกับโหนดที่หกนะครับ ถ้าเป็นหินนะครับ เราจะใส่เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง นะครับ ต่อมาเป็น rotation นะครับ เราจะให้เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่มี rotation ครับ ต่อมาเป็น element นะครับ element number of element นะครับ จะมี element ทั้งหมด เจ็ด element นะครับ ก็คือ นี่ครับ หนึ่ง นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ไปทั้งหมด เจ็ด element นะครับ ต่อไปมันจะมีจุดต่อหัวจุดต่อหางนะครับ มันจะมี material set นะครับ จุดต่อหัวโดยดูจากจุดต่อหัวจุดต่อหางนะครับ ก็ดูจากนี้นะครับ ฝั่งนี้คือหัว ฝั่งนี้คือหางนะครับ โดย node ที่หนึ่งนะครับ ตรง element นะครับ ตรง head node ครับ โดย element ที่หนึ่งนะครับ จะต่อหัวอยู่ที่ head node ที่หนึ่งนะครับ ส่วน tail node ก็จะเป็นสองครับ ก็คือหาง node มันนะครับ เราก็จะดูนี่ครับ ตรงนี้หนึ่งเราก็ดูจากตารางตรงนี้มาใส่จากรูปมาใส่นะครับ ส่วน element ที่สองนะครับ จุดสองมีสองสาม element ที่สามก็มีสามจุดต่อหัวคือสามจุดต่อหางคือสี่ต่อไป element ที่สี่คือ หัวคือห้านะครับ ตรงนี้คือสี่นะครับ จุดต่อหาง element ที่ห้าคือ จุดต่อหัวคือ คือสี่นะครับ จุดต่อหางก็คือหกนะครับ element ที่หกก็คือจุดต่อหัวคือหกจุดต่อหางคือเจ็ดนะครับ ต่อไป element ที่เจ็ดก็คือจุดต่อหัวคือเจ็ดจุดต่อหางคือแปดนะครับ นี่ครับนี่ครับ ต่อไปเราจะกำหนด material set เป็นนี่นะครับ เราจะกำหนดตารางนี้นะครับ material set ครับ ให้ให้เสาเป็นหนึ่งนะครับ คานเป็นสองครับ จากรูปที่กำหนดให้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า อันนี้ตรงแท่งนี้ครับ คือเสา ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือคานครับ โดยการที่ node ที่หนึ่งถึง node ที่ node ที่หนึ่งถึง node ที่สามนะครับก็ element ที่หนึ่งถึงสามจะเป็นเสานะครับ ส่วน element ที่ห้าส่วน element ที่ขออภัยครับ element ที่สี่ถึงเจ็ดจะเป็นคานนะครับ เราให้เสา เสาเป็นหนึ่งนะครับ ส่วนคานจะให้เป็นสองนะครับ แล้วก็ไปเขียนลงตารางครับเป็นอย่างนี้เลยเป็นเจ็ดครับ แล้วก็ใส่ number of node ก็มีทั้งหมดแปดครับ ต่อไปเราจะไปดู material นะครับ number of material set ครับ ก็คือให้ดูที่เสากับคานนะครับ นี่จะมีเสาตรงนี้หนึ่งคานเป็นสองนะครับ เราก็ใส่ลงตารางเลยครับ ตรงนี้ก็มี หนึ่ง สอง พอใส่ในตารางเสร็จนะครับ เราก็ไปดูที่ค่านี้ครับ ส่วนค่า e นะครับ เป็นตารางนี้นะครับ ค่า e ตรงนี้โจทย์จะกำหนดมาให้นะครับ ก็คือนี่ครับ สองคูณสิบกำลังห้าครับ แล้วก็ใส่เลยครับ สองคูณสิบกำลังห้าครับ ส่วน a m กำลังสองนะครับ ก็คือพื้นที่นะครับ พื้นที่ก็คือ พื้นที่ก็คือนี่นะครับ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า ครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นค่าคานนะครับ ต่อไปเป็น area ของคานนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า คูณ ศูนย์จุดหก นะครับ ขออภัยครับ ตรงนี้เขียนผิดครับ อันนี้เป็นพื้นที่ก็ของคานก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ พื้นที่ของคานก็คือ พื้นที่ของคานก็คือตรงนี้นะครับ ก็ ศูนย์จุดสองห้า คูณด้วย ศูนย์จุดหก นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ ต่อมานะครับ I นะครับ เราจะหาได้จากนะครับ ค่า V ครับ หาได้จากนะครับ V H กำลังสามส่วนด้วย สิบสอง นะครับ อันนี้คือสูตรที่จะหาตัวนี้ครับ เราจะคำนวณได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า นะครับ ที่เราคำนวณไว้นะครับ ต่อมาจะมาดูที่สี่นะครับ ก็คือโหลดครับ ตรง Nodal load นะครับ เราก็จะไปดูตรงไหนว่าที่มี node อยู่บ้างครับ เราจะเห็นได้ว่า node ที่สอง มี load กระทำในแนวแกน x ไปทางขวาครับ node ที่สาม node ที่ห้า node ที่สี่ node ที่เจ็ด node ที่แปดครับ ก็มีแรงกระทำที่ลงมาครับ เราก็จะใส่ node ไปเลยครับ ก็มีทั้งหมด สอง สาม ห้า เจ็ด แปด นะครับ โดยเราจะให้แรงที่ขึ้นไปทางขวาเป็นบวก ทางซ้ายเป็นลบนะครับ โดยแล้วก็ลงเป็นลบ ขึ้นเป็นบวกนะครับ แรงกดลงเป็นลบครับ พุ่งขึ้นเป็นบวกครับ โดยเราจะใส่ค่าพิกัดนะครับ ของแรงในตารางนี้นะครับ ส่วนโหนดที่สองแนวในแนวแกน x ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ นี่ครับ โหนดที่สามในแกน x ก็คือหนึ่งนะครับ โหนดที่สองในแนวแกน x ก็คือ ศูนย์จุดห้า แกน y ไม่มี แล้วก็โมเมนต์ไม่มีครับ ต่อไปก็โหนดที่สามมีแค่แนวแกน x นะครับ ก็ใส่ไปหนึ่งครับ ส่วนแกน y ไม่มีครับ โมเมนต์ไม่มีครับ ส่วนนี้คือโหนดที่ห้านะครับ โหนดที่ห้าก็มีแค่แรงกดลงนะครับ ในแนวแกน y ครับ นี่ครับ ก็มีแรงกดลงเป็นหนึ่งครับแกน y เข้าไปครับ แนวแกน x ไม่มีครับ หนึ่ง ต่อไปเป็นโหนดที่เจ็ดนะครับ แรงกดลงมาเป็นสาม ขออภัยครับ ตรงนี้เป็นติดลบหนึ่งนะครับ เพราะว่าลงมาสาม แล้วก็แกน y ของโหนดที่แปดก็คือลบสองครับ ส่วน x ไม่มีครับ ในแนวแกน x แล้วก็โมเมนต์ไม่มีครับ ต่อไปเป็น element load นะครับ ก็คือนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรง element ที่ห้านะครับ มันจะมีแรงลงมานะครับ มันจะมีลงมาตรงสองที่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะใส่ไปเลยนะครับ ส่วน element load นะครับก็คือ ห้า ครับ โดยแนวแกน x ก็คือเป็น ศูนย์ นะครับ ส่วน wy ก็คือ สอง นะครับ นี่ครับ เราจะดูตรงแนวแกน y ตรงนี้ครับ แรงลงมาก็คือเป็น สอง นะครับ เราจะขอจบการ present เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ